อะไรนะ ที จี เอฟ ตีปีก ญี่ปุ่นงดนำเข้าไก่ออสเตรเลีย
ที จี เอฟ ตีปีกลุ้นรับผลบวกญี่ปุ่นสหรัฐระงับนำไก่นำเข้าจากออสเตรเลีย คาดออเดอร์เริ่มเข้าไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟาก TFG ส่งซิกผลงาน คิว สอง สวย รับยอดขายไก่พุ่ง คงเป้ายอดขายปีนี้โต สิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านโบรกชู TFG เด่นสุด
ซึ่งราคาปัจจุบันของ TFG ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดศูนย์หก บาท ซึ่งถ้าเราดูเราจะเห็นเลยว่า TFG ระยะสั้นถือว่าเป็นแนวโน้มขึ้น ราคาเพิ่ง breakout โซน สามบาทเจ็ดสิบสี่ กับ สามบาทแปดสิบสอง ขึ้นไป ถือว่าดูดี เพราะฉะนั้นแนวรับสำคัญของ TFG จะอยู่ที่ราคา สามจุดเจ็ดสี่ บาท กับ สามจุดแปดสอง บาท ถ้าไม่หลุด TFG ในอนาคตมีโอกาสสดใส โดยมีแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ประมาณ สี่ บาท ซึ่งถ้าราคาของ TFG ไม่หลุด สี่ บาท มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป test สี่บาทยี่สิบแปด ซึ่งเป็นแนวต้านระยะสั้น และถ้าผ่าน สี่บาทยี่สิบแปด บาทได้ ก็จะกลายเป็นแนวโน้มขึ้นต่อไป ซึ่งมีโอกาสขึ้นไป test ที่ สี่บาทเจ็ดสิบ ได้เลย แต่ถ้าระยะสั้นราคาของ TFG หลุด สามบาทเก้าสิบหก กับ สามบาทเก้าสิบ ลงมา ราคาจะลงมาปรับฐานหรือสร้างฐานแถวๆ สามบาทแปดสิบสอง กับ สามบาทเจ็ดสิบสี่ แถวนี้จะเป็นฐานที่สำคัญที่ถ้าไม่หลุดโอกาสที่จะลุ้นขึ้นทำนิวไฮเหนือ สี่บาทยี่สิบแปด เพื่อไป สี่บาทหกสิบแปด จะเกิดขึ้นทันทีโดยที่ถ้าราคาหลุด สามบาทเจ็ดสิบสี่ ตัว TFG จะกลายเป็นแนวโน้มลงหรือปรับฐานลึก อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ